สวัสดีครับ พบกับกระผมศน.ณัฐกิตติ์ ปานถาวร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 นะครับ มาเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องกับ Google Drive นะครับ วันก่อนเรารู้เบื้องต้นไปแล้ว วันนี้เรามาเรียนรู้ในการแชร์ไฟล์ให้กันและกันนะครับ จะได้ทำงานร่วมกันบน Drive ของ Google นะครับ เราสามารถที่จะ ทำงานร่วมกัน โดยที่ไม่เปลืองเนื้อที่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราสามารถฝากไฟล์ทั้งไฟล์เอกสาร ไฟล์วิดีโอ ไฟล์นำเสนอ Presentation นะครับ ไฟล์ต่างๆ สามารถที่จะอัปโหลดไปไว้ใน Google ในส่วนของ Drive นะครับ และสามารถทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขทั้งๆที่อยู่คนละที่กันนะครับผม เริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยครับ
ครับ ตามที่เกริ่นเอาไว้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้ Google Drive ของเรานะครับ เข้าไปใน Google เลยครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ อย่างชำนาญเลย ในนามของ คุณครู อะไรครับ ครูกิตินะครับ อยู่กับเรามาตลอดเลยนะครับ ครูกิติจำรหัสผ่านหรือว่า password ได้อย่างแม่นยำเลยสำหรับอีเมล moe.go.th นะครับ เป็นอีเมลหรือ Gmail ของสพฐใช้กันฟรีๆ มีที่เก็บมากมายนะครับ เก็บข้อมูลกันไม่อั้นเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ @obec ของเรานะครับ เข้ามาแล้วไปที่ 9 จุดมหัศจรรย์ ตรงไปที่ Drive นะครับ ตอนนี้เราใช้ Google Drive นะครับ เราใช้ Drive กันนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ เราจะ ไม่เกริ่นอะไรกันมาก เราจะเน้นเรื่องการแชร์นะครับ แชร์ไฟล์ต่างๆ เอาไปใช้ร่วมกันได้นะครับ ไฟล์ตัวอย่างในเมลของครูกิติ เราจะใช้ไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับงานวิทยาทานภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อจะแชร์ไฟล์นี้ ไปให้ครูณัฐกิตติ์นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกแชร์แล้วนะครับ ตรงนี้หากมี pop-up ขึ้นมาให้เราอ่านเสร็จก็คลิกรับทราบไว้นะครับ พิมพ์ชื่อผู้ที่เราจะส่งอีเมลไปหาคือครูณัฐกิตติ์นะครับ เลือกแล้วต้องกด ส่งด้วยนะครับ หากยังไม่ส่งถือว่ายังไม่เสร็จในการส่งนะครับ นอกจากไฟล์นี้แล้ว ไหนๆครูกิติก็เข้ามาส่งงานแล้วมีอีกบ้างไหม สำรวจหน่อยนึง นี่คือการเลื่อนแถบ scroll bar นะครับ เป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแชร์อีกงานหนึ่งนะครับ แชร์ไปให้ครูณัฐกิตติ์นะครับ ตรงนี้ก็คือเลือกก่อน หลังจากนั้นเราก็จะคลิกส่งนะครับ สรุปว่าส่งไป 2 ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกเป็นวิดีโอ ไฟล์ที่ 2 เป็นภาพถ่ายนะครับ หลังจากนั้นครูกิติก็ออกจากระบบครับผม มาถึงตอนนี้ครูณัฐกิจทราบแล้วว่ามีการส่งไฟล์มาให้ จึงต้องล็อกอินนะครับ จึงต้องลงชื่อเข้าสู่ระบบ ครูณัฐกิจก็เปิดอีเมลที่เป็น gmail @obec.moe.go.th เช่นกันนะครับ อย่างมั่นใจเหมือนกันนะครับ ในส่วนของรหัสผ่านหรือ password จำแม่นมากเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้เช็คดูหน่อยสิ ใช่แล้วครับ เข้ามาอยู่ใน Gmail ของณัฐกิจเรียบร้อยนะครับ ไปที่ 9 จุดมหัศจรรย์นะครับ ไปที่อะไรครับ ไปที่ Drive ครับ ดูว่าครูกิติส่งไฟล์มาถึงแล้วยังนะครับ มาแล้วนั่นไงครับ ไฟล์วิดีโองานวิทยาทานภาษาอังกฤษพื้นฐานใช่ไหมครับ pop-up ต่างๆขึ้นมาเรามีหน้าที่อ่านและรับทราบนะครับ อีกไฟล์หนึ่งเป็นไฟล์ภาพนะครับ ที่ชื่อไฟล์ว่า 999 นะครับ มาแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ครูณัฐกิจเลยคิดว่าจะส่งไฟล์แชร์ไฟล์ไปให้ครูกิติบ้างเหมือนกันนะครับ จะแชร์ไฟล์อะไรไปดีเนาะ เป็นเรื่องปกติครับที่ pop-up หรืออะไรที่เด้งขึ้นมาให้เราอ่านเพื่อจะปิดกากบาทหรือยอมรับนะครับ รับทราบนะครับ คือเรายังเป็นผู้ใช้งานใหม่ๆอัปโหลดดีกว่า คุณครูณัฐกิจนะครับ อัปโหลดไฟล์ขึ้นมาใหม่ ไม่ได้คลิกให้มองเห็นว่าเลือกอะไร แต่เดี๋ยวพอเลือกเสร็จ อัปโหลดสำเร็จ เราจะเห็นพร้อมกันว่าครูณัฐกิจอัปโหลดไฟล์ใหม่ขึ้นมาตอนนี้กำลังอัปโหลด1รายการนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จสมบูรณ์ดูขวาล่างของจอนะครับ มันเป็นไฟล์ที่เป็นข่าวนะครับ แชร์แล้วครับ ตอนนี้แชร์กลับไปให้ครูกิตินะครับ เหมือนเดิมครับ พิมพ์ชื่ออีเมลตรงนี้นะครับ พิมพ์ชื่ออีเมลของครูกิตินะครับ ทั้งสองฝ่ายจะต้องมีชื่ออีเมลของกันและกันนะครับ จะได้แชร์ให้กันและกันได้นะครับ พิมพ์ไม่ทันครบตัวเจอแล้วครับ กิติปานถาวรนะครับ เลือกส่งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เป็นการแชร์จากครูณัฐกิจไปยังครูกิตินะครับ เสร็จภาระและออกจากระบบครับ ครูณัฐกิจออกจากระบบ มาถึงตอนนี้ไปสู่บทบาทของใครครับ สู่บทบาทของ ใช่แล้วครับ ของครูกิติ เพราะครูกิติรู้แล้วว่าไฟล์มานะครับ ครูกิติล็อกอินนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ กรอกรหัสผ่านอย่างมั่นใจเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะเข้าสู่ระบบ ไปดูว่าสิ่งที่เพื่อนส่งมาให้นั้น มาแล้วยัง มาแล้วนะครับ เป็นไฟล์ภาพข่าวนะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์ การออกนิเทศ โรงเรียนนะครับ ของท่านรองผอ.
สำนักงานเขตพื้นที่กับศึกษานิเทศนะครับ คลิกดูตัวอย่างภาพ ก็จะเห็นว่าภาพตรงนี้นะครับ คือตัวอย่างภาพ หากอยากได้ไฟล์นี้ลงเครื่องก็ดาวน์โหลดครับ เสร็จภารกิจทั้งสองฝ่ายได้แชร์ไฟล์ให้กันและกันนะครับ เป็นเรื่องไม่ยากเลย ออกจากระบบครับทีนี้ถึงคิวศน.ณัฐกิตติ์บ้างละศน.ณัฐกิตติ์ได้ทราบว่าคุณครูท่านหนึ่งนะครับ เป็นบุคลากรทางการศึกษาส่งไฟล์มาให้ เป็นไฟล์ที่มีขนาดใหญ่นะครับศน.ณัฐกิตติ์เลยต้องเข้าสู่ระบบเหมือนกัน นี่คือ Gmail ของศน.นะครับศน.ก็ป้อนรหัสผ่านหรือ password เข้าไปเหมือนกันนะครับ เพื่อจะไปดูว่า บุคลากรทางการศึกษาของเรานั้นส่งไฟล์อะไรมาให้นะครับ ก็ไปที่ Drive นะครับ เรากำลังอยู่กับ Google Drive นะครับ ตอนนี้ คุณครูที่ส่งไฟล์มาคือ ต้องไปดูที่แชร์กับฉันนะครับ ถึงจะเห็นสิ่งที่เขาแชร์มาให้เรานะครับ เป็นเรื่องของพิธีกรรม เป็นเรื่องของพิธีกรรม นี่คือที่เขาแชร์มานะครับ ก็เลยดับเบิลคลิกดีกว่า ดับเบิลคลิกเข้าไป เป็นไฟล์ขนาดใหญ่ที่แรกเขาจะส่งมาทางไลน์มันมาไม่ได้นะครับ กรณีมาทางไลน์ก็ต้อง zip ไฟล์ก่อน แต่นี่เขาจะมาเป็นทาง Drive นะครับ ดาวน์โหลดครับ ก็บอกว่าแสดงตัวอย่างไฟล์ไม่ได้ ไฟล์ใหญ่เกินกว่าที่จะ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน ใหญ่จนสแกนไวรัสให้ไม่ได้ แต่เรายืนยันที่จะดาวน์โหลดต่อไปครับ คลิกครับ ดาวน์โหลดต่อไปครับ มันใหญ่จริงๆนะครับ Google ไม่สามารถสแกนไวรัสให้ได้ด้วย หลังจากที่ดาวน์โหลดปุ๊บ ไฟล์ที่ถูกดาวน์โหลด อยู่ไหน เราเข้าไปที่ My Computer หรือ This PC นะครับ ก็คือเข้าไปในเพื่อจะไปยัง Drive ต่างๆนะครับ แต่ตรงนี้เราไม่ได้ไปที่ Drive แต่เราจะไปที่ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดอยู่ตรงไหนครับ มองเห็นแล้วยัง ดูด้านซ้าย ดูด้านซ้าย ที่ลูกศรชี้ลงอ่ะ ดาวน์โหลดนะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาก็จะเจอว่า คลิกเดียวก็เจอครับ เจอแล้วครับ พิธีกรรมการบรรพชาอุปสมบทนะครับ ภายในวงเล็บการบวชนะครับ ตรงนี้อยากเปิดดูก็ต้องดับเบิลคลิกนะครับ ปรากฏว่าเขาเป็นไฟล์ PowerPoint นะครับ เป็นไฟล์ที่ใหญ่มาก มีข้อมูลอยู่มากว่างั้นนะครับ ฉะนั้นในการเปิดตัวเนี้ย ก็จะใช้เวลา ตอนนี้ก็ต้องรอนะครับ เมื่อเปิดเสร็จก็จะเห็นว่าในไฟล์ที่เขาส่งมานั้นมีอะไรบ้างนะครับ ปรากฏว่าเป็นไฟล์ PowerPoint ถ้าอยากจะปรับแก้ต้องไปคลิกตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เพื่อที่จะแก้ไขได้ว่างั้นนะครับ
เป็นไงกันบ้างล่ะครับ ทั้งการอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปที่ Drive การดาวน์โหลดไฟล์ลงมาจาก Drive แล้วมาทำงานแก้ไขในเครื่องคอมของเราเอง สุดท้ายแล้วงานสำเร็จลุล่วงโดยไม่ต้องเดินทางเข้ากับยุคนี้อย่างยิ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ ณ พ.ศ. นี้ปีนี้โควิด -19 ก็ยังมาแรง ฉะนั้นเราสามารถที่จะทำงานอยู่กับบ้านได้ work from home ทันสมัยเลยทีเดียวนะครับ อยู่ได้ช่วยกันได้ งานสำเร็จได้ด้วย Google Drive ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ